สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป ฝั่งตรงข้ามนะครับ เยาวราช ตอนค่ำ พาทุกคนมาเที่ยวครับ ตอนเย็นๆค่ำๆนี่คึกคักดี ครับ เนี่ยครับถนนหนทางนี่รถราจะเยอะมาก จะข้ามต้องไวๆครับ มีคนเยอะครับรถก็เยอะด้วยของขายก็เยอะ เดินกันสนุกครับ มีหลากหลายอาชีพครับนักท่องเที่ยวพ่อค้าแม่ค้า มอเตอร์ไซค์รับจ้างแกร็บแท็กซี่ นักท่องเที่ยวก็เดินชิมอาหารกันสนุกครับ ส่วนคนทำคอนเทนต์ถ่ายคลิปนี่ก็ถ่ายกัน อย่าง อดทนครับ เดินไปก็ถ่ายไปครับตอนนี้ใช้กล้อง Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ สี่ ครับ เราสามารถที่จะ รีเฟรมไปทางไหนก็ได้ครับที่จะนำ ออก โซเชียลนะครับ ถ้าอยู่สูง เสียงไม่ได้ยินแล้วก็มาพากเสียงเอาหรือจะติดไมค์ก็ได้ครับซื้อไมค์เสริม กล้องนี้มันเป็นกล้อง Action Cam นะครับสามารถที่จะถ่าย ได้ทุกรูปแบบ ผจญภัย ต่างๆมอเตอร์ไซค์ ถ่ายแล้วมา reframe ทีหลังนะถ่ายไม่ต้องคิดมาก ถ่ายมุมสูงก็ใช้ไม้ selfie stick ครับ Extended สามเมตรนะครับ หมุนติดกล้องขึ้นไปถ่าย มุมสูงสวยๆวันนี้ก็มีเลข เคลียร์ร้อยสิบหน่วยสองตัวมาฝากครับ งวดที่แล้วก็เข้าสองตัวนะ งวดใหม่นี้จะเข้ากี่ตัว นำมาฝากกันอย่าง เร่งด่วนครับ ตามคำขอ ไม่เสียเวลาครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้มีข้อมูล ไม่พลาด แต่วันนี้มีไม้ดูครับแล้วก็ เลขที่เข้าเนี่ยเอามาให้ดูแผ่นหนึ่งครับ ในห้องรายปีนะครับ วี ไอ พี รายปี แล้วก็ให้ดูเลขงวดใหม่ด้วยครับเลขเด่นร้อยสิบหน่วยเนี่ยครับ ที่เห็นอยู่นี่ งวดที่แล้วก็มาหกกับแปดนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ก็หกกับแปดอีกแล้วจะมาหรือไม่ ครับก็ ดูกันไปครับ จะมาหรือไม่ ดูด้วยตา แล้วก็ย้อนไปดูคลิปเก่านะครับมีสถิติ มีให้ดูครับ นี่คือล่างครับเน้นสามแล้วก็มีสามศูนย์ สามหก สามห้า สามเจ็ด มันออกสามหกครับ เป็นตัวรองครับตอนแรกเน้นสามศูนย์นะ โอเคครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดนะครับ